อาจารย์มองในเรื่องของพันธุกรรมว่า เป็นการเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็อย่างอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือคน อาจารย์อยากศึกษาไปช่วยเหลือคน ซึ่งทำให้หนูหนูประทับใจมาก พันธุกรรมเป็นเรื่องที่ สำคัญเรื่องใกล้ตัวมากที่บางทีเรามองข้ามไป โดยที่เราไม่รู้ว่าผลกระทบเล็กๆน้อยๆจากสิ่งเรามองข้ามไปอ่ะมันจะมาส่งผลต่อกระทบต่อชีวิตต่อการดำเนินชีวิตเราได้เลย สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะน้องวุ้น
วันนี้หนูก็อยากจะมาถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์และก็พันธุกรรมมนุษย์เลยค่ะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
โรคทางพันธุกรรมเนี่ยค่ะมันคืออะไรอะคะ
โรคพันธุกรรมก็คือโรคที่เอ่อ คนที่เป็นในครอบครัวแล้วอะค่ะ มีโอกาสที่จะส่งต่อโรคนี้เนี่ยไปสู่รุ่นลูกหลานได้มากกว่าครอบครัวปกติคือถ้าเรามีประวัติครอบครัวที่ป่วยเป็นโรคนี้ ตัวเราเองก็อาจจะป่วยเป็นโรคนี้ได้แล้วก็ลูกหลานก็อาจจะป่วยเป็นโรคนี้ได้ค่ะโรคพันธุกรรมก็แบ่งใหญ่ๆออกเป็นสองประเภทประเภทหนึ่งก็คือโรคที่เกิดมาจากยีนอย่างเดียว คือเกิดการกลายพันธุ์ในยีนเพียงอย่างเดียวตัวอย่างเช่นโรคทาลัสซีเมียซึ่งคนไทยเป็นเยอะ เอ่อแล้วโรคพันธุกรรมอีกประเภทหนึ่งก็คืออันที่เกิดมาจากยีนร่วมกันกับปัจจัยอื่นตัวอย่างเช่นโรคเบาหวานความดันหัวใจ หรือแม้แต่ภาวะอ้วน
คิดค่ะอย่างหนูหนูก็เป็นโรคทางพันธุกรรมเลยค่ะ ใกล้ตัวมากเมื่อกี้ก็ได้คุยนอกรอบกับอาจารย์แล้วเกี่ยวกับเรื่องโรคที่หนูเป็นอยู่เนี่ยค่ะก็ คือเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่ใส่ใจไม่รักษาไม่อะไรปล่อยมันไปอย่างเงี้ยมันก็จะแย่ขึ้นทุกวันทุกวัน หนูเป็นโรคเลือดค่ะโลหิตจาง แล้วโรคที่พบในประเทศไทยเยอะที่สุดเนี่ยค่ะคือโรคอะไรคะแล้วอันตรายมันมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ค่ะ โรคพันธุกรรมที่พบได้บ่อยที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก็คือโรคทาลัสซีเมีย ทาลัสซีเมียเนี่ยจะเป็นโรคเกี่ยวกับเลือด คือว่า ตัวการกลายพันธุ์เนี่ยค่ะ จะทำให้เราสร้างฮีโมโกลบินได้น้อยลง ฮีโมโกลบินเนี่ยมันจะอยู่ในเม็ดเลือดแดง ที่เป็นตัวพาออกซิเจนไปสู่อวัยวะต่างๆเนาะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคทาลัสซีเมียเนี่ย ฮีโมโกลบินก็จะไม่ค่อยดีใช่ไหม เม็ดเลือดแดงก็ไม่แข็งแรง เขาก็จะ ได้รับออกซิเจนได้น้อยลงกว่าคนปกติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่าเหนื่อยง่าย ซีดเนาะ เพราะว่าเม็ดเลือดแดงไม่ ไม่แข็งแรงใช่ไหมคะ แล้วก็บางทีเนี่ยก็ถ้าเป็นรุนแรงอะค่ะ ก็จะส่งผลต่อพัฒนาการ เช่นตัวแคระแกรน แล้วก็สติปัญญาอาจจะไม่สมบูรณ์นักค่ะ
ค่ะ แล้วจากการที่อาจารย์ศึกษาจากทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ แล้วโรคทางพันธุกรรมของของเราและของต่างประเทศเนี่ยเหมือนหรือว่าต่างกันยังไงหรือเปล่าคะ
ต่างค่ะ คืออย่างทาลัสซีเมียเนี่ยก็จะพบในคนเอเชียเยอะ ในขณะที่คนผิวขาวเนี่ยไม่ค่อยมี นะ แล้วก็โรคบางโรคก็จะพบในคนผิวขาว แต่ไม่พบในคนเอเชีย โรคบางโรคก็จะพบมากในคนผิวดำ แต่ไม่พบในชนชาติอื่น
อาจารย์คิดว่าโรคทางพันธุกรรมเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับประเทศไทยเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้าเกิดโรคที่เกิดจากยีนยีนเดียวเลยเนี่ย ก็จะมีอย่างเช่นทาลัสซีเมียเนาะ ก็จะเป็นปัญหาสำหรับประเทศไทย เพราะว่าเราจะต้องมีการรักษาพยาบาล มีการให้เลือด ปลูกถ่ายเลือดอยู่ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้น คนนั้นเนี่ยซึ่งเป็นทรัพยากรของชาติเนี่ย ทรัพยากรบุคคลของชาติ แทนที่จะเป็นบุคลากรที่มีความแข็งแรง ทำงานได้เต็มที่เพื่อประเทศชาติอะไรเงี้ย ก็จะ น้อยลงนะคะ แต่โรค อย่างที่บอกว่าโรคความดัน โรคเบาหวาน โรคหัวใจอย่างนี้เนี่ย คนเป็นเยอะมากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยจะต้องจ่ายค่ายาค่ารักษาพยาบาลเนี่ยปีละเยอะแยะนะคะ โรคบางโรคอย่างเช่นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคกระดูกเสื่อมเนี่ย บอกว่าเป็นโรคกระดูกที่พบได้บ่อยที่สุดนะคะ ในประชากรโลกเนี่ย แล้วก็ทำให้คน ไม่แข็งแรง ไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่นะ
ถ้าเราเป็นสามีเราเป็นไปแต่งงานกันลูกมายิ่งเป็นยิ่งเป็นหนักแล้วต่อต่อไปทอดๆทางพันธุกรรมอ่ะมันทำให้ เป็นหนักขึ้นแล้วถ้าหากว่าคนหลายๆคนเป็นอย่างเงี้ยประสิทธิภาพหรือว่าศักยภาพในการดำรงชีวิตในการดำเนินชีวิตมันก็เปลี่ยนไปอยู่แล้วแล้วรวมไปถึง ถ้าหากเป็นมากอะ ในการบริหารประเทศก็จะต้องเอางบประมาณหรือว่า อะไร พวกนโยบายอะไรพวกนี้ที่มาทุ่มดูแลกับเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งการสาธารณสุขในประเทศเราก็ยังไม่ไม่ค่อยที่จะเรียกว่าอะไรไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักผมว่าก็เป็นปัญหาใหญ่นะถ้าเกิดเราไม่ดูแลตัวเองก่อน อืมเอ่อประชาชนทั่วไปอะค่ะที่บางคนอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับข้อมูลหรือว่าวิธีการรักษาอะค่ะมีสิ่งไหนบ้างคะข้อไหนบ้างที่เขาจำเป็นจะต้องรู้เพื่อจะเอานำไปใช้
ค่ะ เอ่อ อย่างเช่น ควรจะตรวจดูว่าเราเป็นพาหะของธาลัสซีเมียหรือเปล่านะคะ แล้วอย่างนี้ก็ เอ่อ ไปตรวจว่าแฟนของเราเป็นพาหะด้วยหรือเปล่า เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เด็กที่เกิดมาเนี่ยเป็นโรคค่ะ เอ่อ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีโรคบางโรคนะที่เราสามารถที่จะตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วบอกได้เลยว่าเรามีโอกาสที่จะเป็นโรคใดๆหรือเปล่า เช่นโรคมะเร็งเต้านม นะ อย่างนี้ก็มียีนที่บอกได้เลยว่าเป็นมะเร็ง คือในอนาคตเนี่ยจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าค่ะ เพราะโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยมันจะมีชนิดหนึ่งที่เกิดมาจากการกลายพันธุ์ของยีนเพียงยีนเดียว แล้วก็ ชนิดนี้เนี่ยเป็นชนิดที่รุนแรงสามารถที่จะเสียชีวิตได้ค่ะ
อาจารย์มีในหลวงเป็นทรงเป็นต้นแบบหรือว่า เอ่อแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตยังไงบ้างคะ
เอ่อ ในหลวงเนี่ยทรงเป็นผู้ที่มีความวิริยะอุตสาหะ แล้วก็ไม่ย่อท้อนะคะ ทรงมีความอดทนมาก น้องวุ้นเคยได้ยินเพลงชื่ออะไรนะ เดินตามรอยเท้าพ่อไหมคะเอ่อเป็นเพลงในพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระเทพรัตน์นะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ในเพลงเนี่ยก็จะเหมือนเด็กคนนึงก็ถามพ่อว่าพ่อจ๋าทำไมเราจะต้องเดินมาทางนี้เนี่ย มีหนามเยอะแยะเลย หนามตำเท้าตำเนื้ออ่อนๆของลูกแล้ว แล้วพ่อก็หันมาตอบว่า ลูกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินไปในทางที่โรยไปด้วยกลีบกุหลาบได้หรอก ทางทุกคนของทางเดินของทุกคนเนี่ยจะต้องมี เอ่อ ประ เอ่อ มีอุปสรรคบ้างอยู่แล้วนะ แล้วก็ ถ้าเกิดเราเดินไปตามทางนั้นเนี่ย เราจะช่วยเหลือคนได้มากกว่าเดินไปตามทางที่นุ่มโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ พี่ก็รู้สึกว่าใช่แล้วล่ะ นั่นแหละ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำ
ในหลวง หนูก็ไม่คิดว่าจะมีสัก สักเรื่องที่เป็นเรื่องหลักๆเพราะว่าหนูนับถือ ท่านในทุกเรื่องที่ท่านทำ ทุกครั้งที่เราได้เห็น สารคดีหรือว่าได้อ่านอะไรทุกสักอย่างทุกครั้ง มันทำให้เราคือทุกเรื่องอะเราเก็บมาใช้ได้ทุกเรื่องเลยจริงๆจนไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงเราได้เรื่องไหนมาบ้างคือมันมันมากจริงๆอะค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะหนูก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้อาจารย์เป็นแทนคำขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้องวุ้นแล้วก็ขอบคุณทางรายการด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
รักที่ยิ่งใหญ่และ ยืนยง คือรักจากองค์เหนือหัวของไทย
รักไพร่ฟ้าทั่วเขตคานทุกยามท่านทรงห่วงใยในจิตใจ เรารับรู้ได้ทุกคน
รักที่เราซาบซึ้งพระนาม รักเพื่อความสุขของปวงชน
สายเหงื่อไหลหยดลงดิน ให้ไม้ต้นโตออกผล
ทุกแห่งหนต้นโตงามร่มเย็นทั่วไทย พระองค์เหนื่อยแค่ไหนใครรู้บ้าง เพศ